สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเรามาเจอกันในวิชาที่สองนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาที่สองของวันนี้ที่มาเจอกับคุณครูอ่ามาดูค่ะวันนี้ภาษาไทยเราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะคะ อืมภาษาไทยวันนี้มารู้จักคำสระอีนะคะ สระอีจะอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้นนะคะลูกแล้วก็มีขีดหนึ่งขีดนะคะ ต่อไปมาดูเลยค่ะ มาดูคำแรกกัน คำที่ประสมด้วยสระอี เราจะอ่านพยัญชนะก่อนนะคะ แล้วถึงจะไปสระอ่าอ่านตามครูได้เลยค่ะ ชออีชี อ่าอ่านซ้ำอีกครั้งค่ะ ชออีชี ชีก็คือแม่ชีนะคะที่บวชอยู่ในวัดเป็นผู้หญิง อ้าวต่อไป ผออีผี ผออีผี อ่าผีนะคะตามความเชื่อเขาว่าคือวิญญาณอะไรแบบนี้ค่ะ อ่าแต่ครูก็ไม่เคยเจอนะครูก็ไม่รู้ว่าลูกเคยเจอหรือเปล่า ต่อไปต่อไป นะคะมาดูกันตออีตี ตออีตีนะคะ ตีก็คือเห็นไหมคะอาการคุณพ่อทำยังไงอ่าเด็กดื้อก็ต้องโดนตีโดนทำโทษคุณพ่อตีก้นเลยเห็นไหมคะ ต่อไปสออีสี สออีสีก็คือสีต่างๆที่เราเรียนรู้กันในวิชาศิลปะนะคะ ต่อไป รออีรี รออีรี รีตรงนี้ก็คือรูปวงรีนั่นเองต่อไปค่ะ ปออีปี ปออีปีปีนะคะก็คือในปฏิทินเนี่ยเขาจะบอกวันเดือนปี ต่อไปกันเลยค่ะ สองพยางค์บ้างนะคะ กออีกีลออาลากีลา อ่านตามสิคะ กออีกีลออาลากีฬา อ่ากีฬาก็คือการเล่นกีฬาต่างๆนะคะเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ต่อไปฝออาฝาชออีชีฝาชีอ่าลูกลองอ่านสิคะฝออาฝาชออีชีฝาชี ฝาชีมีไว้สำหรับทำอะไรคะลูก ถูกต้องแล้วค่ะฝาชีมีไว้สำหรับครอบอาหารเก่งมากๆเลยต่อไป มออามา ลออีลี มาลี มออามา ลออีลี มาลี มาลีก็คือดอกไม้นะคะ ถ้าพูดถึงคำว่ามาลีคือดอกไม้ต่างๆหลายๆชนิด นะคะ ที่เขายังไม่ได้แยกเป็นชื่อของมันออกมา คำต่อไป นออานา ทออีที นาที นออานา ทออีที นาที คำว่านาทีนะคะ เขาก็เป็นการบอกหน่วยหนึ่งของนาฬิกานะคะ เข็มยาวเนี่ยชี้ไปที่ตรงไหน ตรงนั้นเนี่ยจะบอก อ่านค่าเป็นนาที ถ้าเข็มสั้นอ่านค่าเป็นชั่วโมง เข็มสีแดงเนี่ยนะคะ เล็กที่สุด แต่ว่ายาวที่สุดจะอ่านค่าเป็นวินาที ส่วนสีเหลืองๆนี่เป็นนาฬิกาปลุกนะคะ ตั้งปลุกเอาไว้ ต่อไป หอมออีหมี อ่า หอมออีหมี นะคะ ต่อไป หอวออีหวี หอวออีหวี หวีนี้ไว้ใช้สำหรับทำอะไรคะลูก หวีผมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูให้ลูกมาดูนิทานสระอี ดูแล้วหัดอ่านตามด้วยนะคะ ลองดูการออกเสียงสระอีนะคะ ของนิทานเรื่องนี้ไปชมกันเลยค่ะ
จีจี้ ดีดี้ นิทานจิ๋วเรื่องที่สอง ฝึกอ่านสระอี จีจี้ ดีดี้ ฝึกอ่านสระอี สระอี เป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระอีให้ถูกวิธี เริ่มต้นที่จุดสีแดง โค้งไปทางซ้าย โค้งขึ้นไปทางขวา ลากลง เขียนไว้บนพยัญชนะต้น อ่านเสียงพยัญชนะต้นก่อน แล้วตามด้วยเสียงสระอี จอ อี จี มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ จีจี้ เป็นพี่ ดีดี้ หนึ่งปี จีจี้ อายุห้าปี ส่วนดีดี้อายุสี่ปี จีจี้กับดีดี้มีเพื่อนดีๆ ชื่อ บีบี้ มีมี่ ลิลลี่ นีนี่ รีรา ส่วนคนสุดท้ายชื่อ ตีตี หน้าตาตีตี หัวรีรี ตาตีตี ผมสี่สี นิสัยดี ไม่ตีเพื่อน ตีตีวิ่งมาหา จีจี้ ดีดี้ บีบี้ มีมี่ ลิลลี่ นีนี่ และรีรา ตีตีชี้ให้ดูหมี เด็กๆวิ่งลุกลี้ลุกลน รีบหนีหมี หมีชื่อนีโน่ หมีนีโน่วิ่งรี่เข้าหาเด็กๆ เด็กๆวิ่งหนีหมีนีโน่เป็นวงรี หมีนีโน่เวียนหัวเต็มที่ ถอดหน้ากากออกมาสักที อ้าว กีกี้นี่เองมาทบทวนกันอีกครั้งนะจ๊ะ
จออีจี ดออีดีไม้โทดี้ รออีบอรีบ หอนออีหนี
เด็กๆอย่าลืมไปสนุกกับวิธีการอ่านคำและผันวรรณยุกต์ในแบบฝึกหัดนะจ๊ะ
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะได้ดูนิทานสระอีแล้วสนุกไหมคะ ฟังและออกเสียงตาม ก็สนุกดีนะคะ อย่าลืมไปหัดอ่าน ลองดูคำที่ผสมวรรณยุกต์ด้วยนะคะ จะมีคำที่ผสมวรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท วรรณยุกต์ตรี วรรณยุกต์จัตวา จำได้ไหมที่คุณครูเคยให้ลูกท่อง วรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวา เมื่อดูนิทานแล้วก็ได้เรียนรู้คำสระอีไปแล้วนะคะ รู้ตำแหน่งที่อยู่ไปแล้ว เอามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ แบบฝึกหัดวันนี้ให้ลูก เติมสระอีบนคำต่อไปนี้ บนพยัญชนะต่อไปนี้นะคะ ทั้งหมดสิบข้อ เติมเสร็จอย่าลืมหัดอ่านด้วยนะคะ คนเก่ง อ่าลองไปหัดอ่านดูนะคะ แล้วเราจะได้เรียนรู้สระอีกัน สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อ่า บ๊ายบายค่ะ